วิ่งออกไปไม่ได้หรือไงจะวิ่งทวนน้ำทำไมให้กูขี้เกียจปั่น
เอาจนได้เว้ยโอ้ยมีข้างหลังขึ้นด้วยนู่นนู่นนู่น
อุ้ยอุ้ยยังยังมีอีกฝูงเป็นฝูงพี่เป็นฝูงฝูงใจเย็นครับใจเย็น
โหยหล่อว่ะได้จากไฟโคตรหล่อเลย รู้สึกว่าพี่เท่มากเลยพี่ได้จากไฟอ่ะ ความรู้สึกว่าความขลังแม่งแตกต่างกันจริงๆอ่ะ
นี่แหละนี่แหละ
ให้มันขึ้นมาก่อนให้มันขึ้นมาก่อนเดี๋ยวอยู่
นี่แหละมันมันอุ้ยสายพันธุ์ด้วยพี่
สายพันธุ์พี่โอพันธุ์ตรงนู้น
สายพันธุ์ตรงนั้นน่ะ
พันธุ์ตรงในน้ำอ่ะ
นั่นน่ะ
ไม่เป็นไร
โอ้จะขาดป่ะ โอ้โหกด ใหญ่กว่า
ไม่เป็นไรใจเย็นใจเย็นยังไม่ยอม สายกูจะรอดไหมเนี่ย
ล้อพี่
เรียบร้อย <laughs> เย้
อย่างรออย่างใหญ่
โอ้โหขาดพอดีเลย
ขาดพอดีเลย
โอ้ย
ขาดพอดีเลย
เสี้ยววินาที
อุ้ยตัวนี้มีโลครึ่งได้
เออ
ไหนไหนไหนขอดูปลาหน่อยสิขอดูปลาหน่อยสิ
นี่มาดูนี่เลยดูเหยื่อในปากเลยขาดพอดีเลย
ยังมีอีก ระวังดิ้นลงน้ำนะพี่สวิง
เห็นเห็นครับว่าฟลาย
เห็น คาคาเลย
โดนเข้าจังจัง
Yes.
โอ้ยแสงเข้าถูกที่ถูกเวลาโอเค
โอ้วันแรกของฤดู
<laughs> โดนด้วยไฟ
โดนด้วยฟลายซะ
แสบ